สำหรับวันนี้นะคะนงก็ยังคงอยู่ที่สวนนันทนาอยู่ค่ะ ในส่วนนี้นะคะนงจะพาทุกท่านไปชม การจัดสวนกันค่ะ เพราะว่าไม่ใช่มีแค่พญานาคที่เราไป ชมกันเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีสวนที่จำลองธรรมชาติที่สุดของการพักผ่อนสบายใจ ต้นไม้ที่เขียวขจี มีน้ำตกไหลซูซา ไปในหน้าร้อนก็ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่ามีละอองน้ำพ่นจากต้นไม้ให้ความรู้สึกเย็นอยู่ตลอดเวลาค่ะ เหมือนเราอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ สุดประทับใจค่ะ ไปแล้วต้องไปอีกค่ะ มีมุมให้เราถ่ายรูปแบบชิลๆกับธรรมชาติกันด้วยนะคะ เมื่อเราเดินเข้าไปในพื้นที่นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีความเขียวขจีตั้งแต่ทางเข้ากันเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และยังมีที่นั่งโต๊ะนั่งและชิงช้าแกว่งให้ด้วยนะคะ นั่งชิลๆถ่ายรูปไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพื้นที่ซ้ายมือค่ะ เมื่อเราเดินเข้าไปนะคะ เราก็จะพบสระน้ำขนาดใหญ่ค่ะ มีน้ำตกและมีน้ำพุที่สวนบนสะพานนะคะ เราสามารถที่จะไปถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ